ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันผ่องศรี แซ่จึงศรีสะเกษเขต 8 พรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธาน เวลาของดิฉัน 15 นาทีนะคะท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันจะต้องกราบเรียนท่านประธานว่า ดิฉันไม่สามารถที่จะรับหลักการของร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 ได้ค่ะท่านประธาน เพราะเมื่อดิฉันดูเอกสารที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดว่าวิธีการจัดสรรงบประมาณในภาพรวมมีความบกพร่องหลายประการ กล่าวคือประการที่ 1 ยุทธศาสตร์ผิดค่ะ ประการที่ 2 ไม่ได้เอาปัญหาเป็นที่ตั้ง แต่ตั้งงบประมาณแบบขอไปที ไม่สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ข้อ 3 ไม่ครอบคลุมไม่ถึงมือหน่วยงานที่ต้องใช้เงินแก้ปัญหา การที่ 4 ไม่มีตัวชี้วัดความสำเร็จที่ชัดเจน ทั้งๆที่กำลังจะขอใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลถึง 3.3 ล้านล้านบาท ฉันจึงเชื่อว่าการนำเงินภาษีของประเทศไทยไปใช้ในครั้งนี้ ซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชน จะไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆของประเทศได้ ดิฉันจะขอยกตัวอย่างการใช้เงิน 6,286.4 พันล้านบาท เพื่อแก้ปัญหาแก้ไขป้องกันปัญหายาเสพติด ซึ่งปรากฏอยู่ในยุทธศาสตร์ที่ 1 ใน 6 ยุทธศาสตร์ คือยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง ในแผนงานข้อที่ 1.5 คือแผนงานบูรณาการ ป้องกัน ปราบปราม และบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด ที่มาของข้อมูลนี้คือเอกสารงบประมาณโดยสังเขป ประจำปีงบประมาณ 2564 หน้าที่ 9 ค่ะ ท่านประธาน เหตุที่ดิฉันขอหยิบยกประเด็นปัญหายาเสพติดขึ้นมาอภิปรายในวันนี้ ก็เพราะปัญหายาเสพติดถือเป็นปัญหาเป็นภัยคุกคาม ทุกประเทศระดับโลก ทุกประเทศให้ความสำคัญ ทั้งนี้จากสถิติขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งเพิ่งออกแถลงการไปทั่วโลกเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี้ ระบุว่าปัจจุบันมีประชากรทั่วโลกติดยาเสพติดสูงถึง 269 ล้านคน อายุ 15-64 ปี คิดเป็น 5.4% ของประชากรโลก ซึ่งเป็นตัวเลขล่าสุดของปี 2561 น่าตกใจมากไหมคะ ท่านประธาน เมื่อเทียบกับ 10 ปีก่อนหน้านี้ จะเห็นได้ว่าผู้ติดยาเสพติดเพิ่มมากขึ้นถึง 30% ที่มาของข้อมูลคือเอกสารการแถลงข่าวขององค์การสหประชาชาติ ปี 2563 ในส่วนของประเทศไทยขณะนี้มีผู้ติดยาเสพติดจำนวน 1.4 ล้านคนจากข้อมูลของปปส.นะคะยิ่งช่วงหลังสถานการณ์โควิดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดก็จะยิ่งเลวร้ายมากขึ้นเพราะทุกรัฐบาลทั่วโลกประเมินว่าสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกจะตกต่ำและอาจจะมีคนตกงานเพิ่มมากขึ้นเป็นประวัติการณ์ ปัจจัยเรื่องการไม่มีงานทำกับปัญหายาเสพติดนั้น มีความสำคัญต่อกันอย่างมีนัยยะสำคัญ นั่นคือคนว่างงานมีแนวโน้มสูงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมากขึ้นซึ่งเมื่อดูสถิติผู้ติดยาของประเทศไทยเองจะเห็นว่าสถิติของผู้ป่วยยาเสพติดที่เข้ารับการบำบัดที่สถาบันธัญรักษ์ระหว่างปีพ.ศ. 2556 ถึงปีพ.ศ. 2559 มีคนว่างงานเข้ารับการบำบัดมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งค่ะท่านประธานเมื่อเทียบกับกลุ่มคนในอาชีพอื่นๆยกตัวอย่างเช่นปี 2556 มีผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรวมทั้งสิ้น 7,960 คนหรือคิดเป็น 44.54% ของผู้ติดยาเสพติดจากทุกกลุ่มอาชีพเป็นต้นที่มาข้อมูลนี้ก็คือเว็บไซต์ของสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีปี 2562 เห็นไหมคะว่าท่านประธานเรื่องของยาเสพติด เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็เพิ่งออกมาแถลงข่าวว่าหลังสถานการณ์โควิดจะมีคนไทยตกงานราว 10 ล้านคน แต่ไม่ทราบว่ารัฐบาลได้เตรียมการรับมือเรื่องนี้อย่างไรงบประมาณที่ตั้งไว้ 6,286.4 ล้าน จะเพียงพอในการแก้ปัญหาหรือไม่ การค้ายาเสพติดในปัจจุบันนี้ได้พัฒนาไปอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายทางออนไลน์ จะรับมืออย่างไรและที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะท่านประธาน การค้า องค์การสหประชาชาติระบุว่าการที่รัฐบาลในหลายประเทศ ทั่วโลกปลดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดต้องห้ามนั้น ผลนี้ทำให้จำนวนของผู้เสพกัญชาพุ่งสูงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของยาเสพติดที่ถูกเสพมากที่สุดในโลกแล้วค่ะท่านประธาน จนแซงยาเสพติดที่เคยครองอันดับหนึ่งอย่างเฮโรอีนฝิ่นหรือมอร์ฟีนไปแล้วรัฐบาลของเราจะรับมืออย่างไร แต่ทั้งที่ปัญหายาเสพติดมีความสำคัญขนาดนี้และเป็นวาระสำคัญระดับโลกแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับจัดสรรงบประมาณสำหรับการนี้เพียงน้อยนิดค่ะท่านประธานเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายอื่นๆงบประมาณเพียง 6,286.4 ล้านบาท ดูแลรักษาป้องกันปราบปรามเยียวยาคนที่ติดยาในประเทศไทยที่มีประชากรเกือบ 70 ล้านคน เทียบกับงบประมาณทั้งประเทศ 3.3 ล้านล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนได้เท่าไหร่คะท่านประธาน 0.19% ค่ะ ท่านประธานที่เคารพ งบประมาณที่นอกจากจะจัดให้น้อยแล้ว ก็ยังจัดสรรแบบมีความบกพร่อง 5 ประการค่ะท่านประธาน 1. ไม่เพียงพอแน่นอนอยู่แล้ว 2. ไม่ได้ให้เงินคนทำงานจริง 3. ไม่แก้ปัญหา เพราะตั้งยุทธศาสตร์ผิดค่ะ ไม่ได้เอางานเป็นที่ตั้ง 4. ไม่ทันต่อโลก ไม่ทันต่อเหตุการณ์ 5. ไม่มีตัวชี้วัดความสำเร็จที่ชัดเจน ลักษณะ 5 ไม่นี้เป็นลักษณะที่จะทำให้มองเห็นเลยว่าไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ ท่านประธานที่เคารพค่ะสำหรับหน่วยงานหลักในการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติดของประเทศไทยนั้น คือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เราเรียกชื่อย่อๆว่าปปส.ซึ่งอยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมกระทรวงยุติธรรม รัฐบาลได้กำหนดวิสัยทัศน์ของสำนักงานปปส.ไว้ว่า เป็นองค์กรนำในการพัฒนาและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศและอาเซียน เพื่อสังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด ก็ถูกต้องแล้วนะคะท่านประธาน เพราะว่าในการทำงานต้องมีเจ้าภาพ ที่จะทำให้การบูรณาการ การทำงานประสบความสำเร็จ และไม่เกิดปัญหาซ้ำซ้อน เพราะว่าการแก้ปัญหายาเสพติดนี้เป็นการตั้งงบแบบบูรณาการ แต่เมื่อดูเม็ดเงินงบประมาณแล้วก็จะเห็นได้ว่าสำนักงานปปส.ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักนี่นะคะ ได้รับงบประมาณเพียงครึ่งเดียวของงบประมาณทั้งหมดที่รัฐเตรียมไว้ให้สำหรับการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติด เอกสารงบประมาณฉบับที่ 3 งบประมาณรายจ่าย ปีงบประมาณ 2564 เล่มที่ 9 หรือขาวคาดแดงในส่วนกระทรวงยุติธรรม หน้า 245 เห็นว่างบประมาณที่สำนักงานปปส.ได้รับในปี 2564 นั้น มีจำนวน 3,284 โทษนะคะ 3,283.4 ล้านบาทเศษทั้งที่รัฐบาลจัดเตรียมงบไว้ถึง 6,286.4 พันล้านบาท และยังเอางบที่ปปส.ควรจ่ายได้รับมาเป็นกองไว้เพื่อจัดการบริหารให้เกิดความสำเร็จของงานกลับเอาไปแปะไว้ที่กระทรวงอื่นๆเช่นกระทรวงกลาโหมกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศหรือกระทรวง มหาดไทยเป็นต้น แน่นอนค่ะ การป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดนั้น จะต้องมีการบูรณาการร่วมมือกันกับหน่วยงานหลายๆฝ่าย การให้งบประมาณจะต้องสอดคล้องกับการทำงานจะต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และวัตถุประสงค์ที่เขียนไว้ในคำเสนอของงบประมาณแบบนี้เมื่อมันไม่สอดคล้องเช่นนี้แล้วจะให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้รับร่างหลักการได้อย่างไร ท่านประธานที่เคารพ ถ้ามาดูงบประมาณของปปส.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการใช้งบประมาณนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่างบนั้นได้ทุ่มน้ำหนักไปที่การปราบปราม ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากกว่า ที่จะเป็นการป้องกันหรือเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างที่เขียนไว้ในพันธกิจ ในหน้า 245 ของเอกสารงบประมาณฉบับที่ 3 ได้ระบุพันธกิจของหน่วยงานปปส.ไว้ 4 ข้อ ซึ่งทุกข้อพูดถึงภารกิจในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดไว้อย่างชัดเจน ทั้งยังพูดถึงการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติดด้วยเมื่อดูรายละเอียดของแผนงานบูรณาการรัฐบาลกลับทุ่มเทงบประมาณเน้นหนักไปที่การปราบปรามค่ะท่านประธาน ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ในเอกสารเล่มขาวคาดแดงเล่มที่ 9 หน้า 248 แผนงานข้อที่ 3 ประกอบด้วย 3 โครงการที่เป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันแก้ไขและเยียวยาผู้ติดยาเสพติดค่ะท่านประธาน คือโครงการที่ 1 โครงการป้องกัน แก้ไขยาเสพติดได้รับการจัดสรรงบประมาณ 716.16 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็น 21.8% ของงบประมาณทั้งหมดของปปส.โครงการที่ 2 คือโครงการปราบปรามยาเสพติดได้รับงบประมาณมากที่สุด คือ 1,586 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็น 48.3% ของงบประมาณทั้งหมดของปปส.ที่ได้รับนะคะ และโครงการที่ 3 โครงการบำบัดรักษาเยียวยาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ได้รับงบประมาณ 287.44 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะท่านประธาน คิดเป็น 8.74% ของงบประมาณทั้งหมดจาก 3,283 ล้านบาทเศษ ท่านประธานคะ ถือว่าน้อยที่สุดแล้ว อันนี้กระมังคะที่จะเป็นเหตุว่าการทำงานของปปส.ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อการป้องกัน ทำไม่ได้ผลทำน้อย การปราบปรามก็ต้องหนักขึ้น และผู้ที่เล็ดลอดผ่านขบวนการนี้เข้ามา การเยียวยาน้อยนิดมากเลย การเยียวยาฟื้นฟูช่วยเหลือเพื่อให้กับเขากลับไปเป็นคนดีของสังคม ให้งบประมาณเพียง 8.74% มันก็จะวนเวียนกลับไปเป็นวัฏจักรเดิมคือท่านประธาน กลับวนเวียนไปวนเวียนมา เพราะนั้นการจัดสรรงบประมาณแบบนี้สะท้อนให้เห็นความล้มเหลวของวิธีคิดในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เพราะไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และไม่ได้ให้ความสำคัญกับภารกิจในการป้องกัน และเยียวยาผู้ติดยาเสพติดอย่างที่อ้างไว้ในคำของบประมาณ เห็นได้ชัดจาก สัดส่วนการจัดสรรเม็ดเงิน ที่รัฐบาลจัดสรรให้กับภารกิจในการป้องกันและเยียวยาผู้ติดยาซึ่งต่ำมาก โดยความจริงแล้ว การเยียวยาฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด เพราะเป็นการคืนทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพให้กลับมาเป็นกำลังสำคัญ เพราะเป็นการคืนทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพให้กลับมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองค่ะท่านประธาน แต่เป็นที่น่าเสียใจมากงบประมาณได้เพียงน้อยนิด ยิ่งมาดูรายละเอียดของโครงการปราบปรามยาเสพติดนะคะท่านประธานว่าเอาเงินไปทำอะไรบ้าง ยิ่งเป็นที่น่าตกใจใหญ่เลยค่ะ ส่วนใหญ่นั้นเงินที่ได้ จำนวน 1,132 ล้านบาทเนี่ยถือเป็น 35% นะคะท่านประธาน เอาไปใช้เป็นเงินสินบนและรางวัลในการนำจับค่ะท่านประธาน นี่อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมปปส.จึงไม่ประสบความสำเร็จในการป้องกันปราบปรามและบำบัดผู้ติดยาเสพติด เพราะไม่ได้งบประมาณก็น้อยอยู่แล้ว และเอามาใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรด้วย นอกจากนี้ความซับซ้อน ซ้ำซ้อนของการ ใช้งบประมาณนะคะท่านประธาน มีทั้งการใช้จ่ายในระดับภาค ระดับจังหวัด 151 ล้าน ค่าใช้จ่ายด้านการปราบปรามระดับตำบล 20 ล้าน ซ้ำซ้อนไหมคะท่านประธาน ขออนุญาตต่อเวลาอีกนิดหนึ่งนะคะเป็นเวลาของพรรคนะคะท่านประธานนอกจากจะมีการจัดสรรงบประมาณในพื้นที่นี้แล้วก็ยังมีการจัดสรรงบประมาณในระดับ พื้นที่ชายแดนท่านประธานคะพื้นที่ชายแดนนี่เป็นที่รู้กันว่าภาคเหนือและภาคใต้มีภาคเหนือมีการนำเข้ายาเสพติดมากที่สุดแต่ภาคอีสานนี่รองลงมานะคะแต่การจัดสรรงบนั้นจัดสรรให้งบ พื้นที่ แนวชายแดนเฉพาะภาคเหนือและภาคใต้ปปส.แถลงว่าตอนนี้มีการยักย้ายถ่ายเทการเคลื่อนยาเสพติดไปเป็นภาคตะวันตกมากขึ้นเพื่อหลีกหนีการจับกุมจากชายแดนอีสานและเหนือเพราะฉะนั้นการจัดสรรนี้ก็ควรจะเป็นกระจายไปให้ทุกภาคด้วยค่ะท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ ถึงเวลาหรือยังคะ สุดท้ายแล้วนะคะท่านประธานถึงเวลาหรือยังคะ ท่านประธานมนุษย์เป็นทรัพยากรที่มีค่าสูงสุดของประเทศวันนี้คนไทยป่วยค่ะพิกลพิการค่ะ 1.4 ล้านคนไม่แน่ว่าข้อมูลนี้ตรงหรือเปล่านะคะกำลังจะพิกลพิการโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นพลังในการพัฒนาประเทศชาติ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้ส่วนใหญ่มาจากปัญหายาเสพติด1 ใน 3 รายได้ของแก๊งอาชญากรรมมาจากยาเสพติด คดีน้องชมพู่ก็ตามที่กำลังดูกันขณะนี้เหมือนว่าจะวกวนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ดิฉันอยากเห็นการแก้ปัญหาอย่างจริงจังทำได้ไหมคะท่านประธานผ่านไปถึงท่านประยุทธ์ดิฉันเชื่อว่าท่านรักประเทศชาติรักคนไทย ตั้งเป็นวาระแห่งชาติได้ไหมคะ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนพร้อมจะให้ความร่วมมือ คนบุคลากรในกระทรวงมหาดไทยพร้อมค่ะเขาอยู่กับชาวบ้านอยู่กับหมู่บ้านเขารู้ว่าใครค้าใครเสพใครอย่างไรเขารู้หมดค่ะแต่สิ่งที่มันยังลักลักลั่นลั่นยังไม่เต็มที่ก็คือเขาไม่มั่นใจในระบบการป้องกันการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลเอาจริงแค่ไหนอย่างไรเขาไม่เชื่อมั่นค่ะเพราะนั้นถ้ารัฐบาลเอาจริงทำเหมือนที่เราสู้กับโควิด -19 ทำไมมันจะไม่ได้คะท่านประธานผู้หญิงเป็นเหยื่อของยาเสพติดมากและได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะเมื่อผู้หญิงติดแล้วเสพแล้วเนี่ยความเป็นแม่ความเป็นภรรยา ความที่กังวลว่าถ้าไปบำบัดรักษาแล้วลูกจะอยู่กับใครสามีจะอยู่ยังไงจะมีเงินเลี้ยงดูใครไหมเพราะนั้นผู้หญิงจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเช่นกันกับเด็กเล็กๆค่ะท่านประธาน ดิฉันหวังว่า สิ่งที่ดิฉันได้อภิปรายมาวันนี้ จะส่งผลให้รัฐบาลได้ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งแนวคิด เก็บข้อมูลให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา เขาจะเป็นผู้ร่วมรับร่วมรู้ ร่วมแก้ร่วมภูมิใจในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ขบวนการต่างๆ ตั้งงบให้เพียงพอด้วยนะคะท่านประธานเอาเป็นวาระแห่งชาติ เพราะดิฉันเชื่อว่า ความมั่นคงของชาติขึ้นอยู่กับความมั่นคงของมนุษย์ เพราะมนุษย์คือทรัพยากรของชาติที่จะทำให้บ้านเมืองเจริญเติบโตได้ค่ะ ท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ